ສະບາຍດີ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ มื้อนี้เรามาใส่มอง ใส่มองประมาณแถวหนองแถวบ้านเนาะ เห็นมีปลาเข็งมันมาหลายหลายเนาะ หลังจากที่เราใส่มองแล้วเนาะ ก็จอบเบิ่งจอบจอบเบิ่งที่จริงเอาหัวอาหารล่อมันเนาะ หัวอาหารที่ไปเกลือปลานิลน้อยนั่นแหละล่อมันเอามาใส่มองเนาะ อันนี้แม่นเราเลี้ยงปลานิลเนาะ เลี้ยงปลานิลสองกระสังไว้ แต่ว่าทุกครั้งที่มาเกลือปลาเนาะ ปลาอยู่ทางนอกหนองรู้สึกว่ามาหลายหลายเขาเลยเอามองมาใส่เนาะ นี่ถึกแล้วตัวหนึ่งนี่นะเนาะ นี่น่าจะปลาเข็งบ่หรือปลาขาวบ่นี่แหละ แล้วก็เบิ่งนี่เนาะคิดว่าน่าจะถึกหลายอยู่ เดี๋ยวเราสิอั่นเอาหัวอาหารเกลือปลาอยู่หนองนี่แหละล่อมัน เอามากิน มาสูมันเป็นน่าจะปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งธรรมชาตินี่แหละล่อมันเนาะ เอาหัวอาหารหว่านไป เอาเอามองลัดไว้นะ แล้วก็เอาหัวหัวอาหารหว่านลง นี่มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งลอยไปลอยมา มันบ่ถูกมองเนาะตัวนี้เนาะปลา มันคือบ่ถูกว่าตัวนี้เนาะ มันคือบ่ลอยไปถูกในนี้ ตัวใหญ่เติบเลยตัวนี้นะเนาะ คิดว่าน่าจะบ่รอดละ ใส่มองดักไว้แล้วตัวนี้นะเนาะ เราใส่มองดักไว้ทางหน้าแล้ว เอาลอยไปลอยไป อืมเอาเอาลอยไปลอยไป ลมพัดเย็นดีเนาะ บรรยากาศทุ่งนา เรายืนเบิ่งปลาปลาเข็งเนาะปลาเข็งมาถึกมองเทื่อละตัวเทื่อละตัว เอ้าคือบ่ลอยไปเบิ่งนั้นนี่ ตัวนี้ถึกแล้วเนาะ จั่งใดเราสิมาปลด สบายดีเนาะ หลังจากที่เราใส่มองไว้แล้วประมาณซาวนาทีเนาะ ประมาณซาวนาทีได้ แล้วเราจะไปยามเบิ่งว่าเนาะ ว่ามันสิได้จักโตเนาะ น่าจะได้ปลาเข็งบ่ เบิ่งเบิ่งน่าจะได้ปลาเข็ง เดี๋ยวเราไปยามนำกันเลยเนาะ เนาะ เราใส่ไว้แล้วเมื่อกี้นี้ เราไปยามนำกันว่ามันสิถึกจักโตบ่เนาะ เราใจดีเนาะ พ่อพระเราน่ะ ได้ปลากะปล่อย โอ้โอ้โอ้น้ำเลิกแท้อุ้ย ตัวนี้เอ้าไปใส่เบิดละ นี่นี่ตัวหนึ่งเนาะ ปลาขาวนี้ตัวหนึ่ง สองตัว นี่ปลาอย่างนี้ ปลากระเดิด สามปลาขาวอยู่นี่ ปลาขาวอยู่นี่แน่เนาะ ก็แม่นปลากระเดิดเป็นส่วนใหญ่เนาะ จั่งใดเราสิมาปลดเดี๋ยวยามๆเบิ่งก่อนว่ามีจักโต ตัวนี้เนาะ เป็นคลอง ธรรมชาติอยู่ทุ่งนาเรานี่แหละ นี่ก็มี โอ้ ปลากระเดิด ปลากระเดิดปลาขาว เนาะ อืมอันนี้ก็มี ถึกแล้วสิปล่อยเบิดเนาะ ปลดแล้วก็สิปล่อยมัน ปล่อยเข้าหนองนี่แหละหนองเลี้ยงปลานี่ เนาะ นี่ อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย ถือบ่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ก็มีปลาเข็งเนาะ ถือว่าคุ้มเนาะใส่ประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละเกือบสิบกว่าโต แล้วสิใส่ปลาไว้เลยเนาะ